สายจากคุณพีพังคีนั่นเองที่เรามักจะคุ้นชื่อ user ของเขาอยู่ในห้องแชทของ YouTube The Shock นั่นเองครับวันนี้มากับเรื่องที่ให้ชื่อว่า ยี่สิบสามนาฬิกาครับเป็นประสบการณ์ของครอบครัวเนี่ยแหละฮะแล้วก็เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นที่บ้าน ในเขตกรุงเทพมหานครเมื่อ สี่สิบ ปีที่ผ่านมาครับเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราจะไปรับฟังเรื่องนี้พร้อมๆกันครับสวัสดีครับคุณพีพังคี
สวัสดีครับน้องตั้ม
มาเรื่องราวที่บอกนะฮะบอกว่า ยี่สิบสามนาฬิกาห้าทุ่มสิถูกไหม
ห้าทุ่มใช่ตอนแรกจะเรื่องห้าทุ่มละแต่ยี่สิบสามนาฬิกาดีกว่า
อืม ครับ เรื่องราวที่บอกว่าห้าทุ่มหรือ ยี่สิบสามนาฬิกาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับพี่ครับ
อ่ะ ขอเล่าเลยนะครับ
ได้ครับผม
ย้อนไปประมาณเมื่อประมาณสี่สิบ ประมาณสี่สิบปีแหละตอนนั้นผมเนี่ยยังประมาณ ประถมอยู่เลย
อืม
ผมขออธิบายนิดนึงก่อนนะบ้านหลังเก่าผมเนี่ย เป็นบ้านใหญ่ค่อนข้างใหญ่ๆมาก
ครับ
ครอบครัวคนจีนเนาะ พ่อแม่ผมก็อยู่ห้องหนึ่งห้องใหญ่ห้องหนึ่ง อาผมนี่ก็พอแต่งงานเสร็จก็อยู่ห้องหนึ่ง คือแต่ละคนได้ห้องหนึ่งหมดเนี่ยเป็นเหมือนห้องใหญ่ๆห้องหนึ่งอ่ะ แต่อาเล็กผมเนี่ย แต่งคนสุดท้ายไง ปรากฏว่า เขาเนี่ยก็ไม่ได้ห้องข้างบน ฮัลโหล
อืม จ้ะ
ฮะ แล้วบ้านผมชั้นล่างเนี่ยจะให้เขาเช่าไงฮะแต่ตอนบางห้องเนี่ย
ครับ
เขาก็ย้ายออกไปอาผมบอก อ่ะก็ขออยู่ข้างล่างแล้วกัน
อืม
พอแต่งงานเสร็จเขาก็มีลูกสองคน คนโตชื่อเจ้าเอเป็นผู้หญิง
ครับ อืม
ปกติดี คนสองคือเจ้าบีเด็กผู้ชาย นะฮะเจ้าบีเนี่ยเป็นเด็กที่งอแงตั้งแต่เด็กแล้วไง
อืม
ตั้งแต่แรกเกิดงอแงแบบ นี่หนึ่งก็แงแงแงตลอดเนี่ย จนกระทั่งประมาณสองขวบเนี่ยแม่เขาก็ไปดูดวง
ครับ
ปรากฏว่าหมอดูก็แนะนำว่า ให้ ยกอ่ะต้องยกให้เจ้าวีเนี่ยเป็นลูกคนอื่นเป็นลูกบุญธรรมคนอื่น
อืม ครับ
เนาะ ปรากฏว่า จะอยู่ไปยกให้คนอื่นอ่ะใครจะรับอ่ะจริงไหมตั้ม
เออ ถ้าอยู่ๆไป
ก็มาปรึกษาแม่ผมซึ่งเป็น
อืม
เป็นแบบเป็นพี่ชายคนโตอ่ะ
ครับ
แม่ผมบอกอ่ะไม่เป็นไรเขาในฐานะเป็นป้าด้วย ก็รับไว้แล้วกันแม่ผมก็เลยรับเจ้าบีเนี่ยเป็นลูกบุญธรรมคนหนึ่ง
อืม
ก็แก้เคล็ด ซึ่งหลังจากที่แม่ผมรับเนี่ย เจ้าบีก็เด็กจากเด็กงอแง ก็เป็นปกติคือไม่งอแงละ
ครับ
ซึ่งหลังจากนั้นอ่ะ คืออาผมก็ต้องทำงานนะบางทีก็ต้องเอาเจ้าบีไปฝากแม่ผมเลี้ยงไง
ครับ
ก็กลายเป็นเจ้าบีสนิทกับครอบครัวผม โดยปริยาย
ถูก
ถูกไหมฮะ
ถูก
จนกระทั่งประมาณเจ้าบีเนี่ยสามขวบนิดๆ พ่อผมว่าจังหวัดวันนั้นเป็นวันอาทิตย์ อ่าผมสองคนก็ทำงานยุ่งๆอยู่อ่ะ พ่อบอกอ่ะเดี๋ยวพาเจ้าบีไปเที่ยวแล้วกัน
อืม
ซึ่งยุคนั้นเนี่ย ลานสเก็ตเนี่ยกำลังดังเลย
เออ ๆ จำได้
จำได้ใช่ไหมฮะซึ่งเจ้านายพ่อผมเนี่ยนอกจากมีโรงงานแล้วอะพ่อผมทำงานโรงงานแล้วอะ เจ้านายพ่อผมเนี่ย ก็ได้เปิดลานสเก็ตอันหนึ่ง
อืม
พ่อผมก็เลยอ่ะพาไอ้เจ้าบีไปดูหน่อยสิให้มันตื่นเต้นหน่อย
โอ้ เปิดแล้ว
เด็กสามขวบนะมันก็ไม่เคยเห็นพวกเนี้ยมันก็ดีใจ
อืม
กลับมามันก็เล่ามันก็พูดเป็นเด็กอะเด็กเล็กแต่มันก็ดีใจอะ
ครับ
แต่
อืม
มันดีใจแค่แค่นั้นอ้าม พอห้าทุ่มปุ๊บเนี่ยเหมือนกับเด็กมันเล่นเยอะอะมันร้องไห้อะ
ทำไมอะ? ร้องไห้
มันละเมอมันละเมออะมันร้องไห้ สนั่นบ้านขนาดผมอยู่ชั้นสองยังได้ยินเสียงร้องไห้ของเจ้าบีเลยอะ
ครับ
พอตอนเช้ามาวันจันทร์อาสะใภ้ผมกับแม่ผมก็คุยกัน บอกสงสัยไปเที่ยวมาไปเล่นสนุกมันมันมันมาละเมอเลยอย่างเงี้ย วันนั้นก็ผ่านไป
อืม
พอตกมาคืนวันจันทร์
จ้ะ
เวลาเดิมตาม
ห้าทุ่ม
ยี่สิบสามนาฬิกาหรือห้าทุ่มเจ้าบีร้องไห้อีกเหมือนเดิม
เหรอ?
ไม่เอาหนูไม่เล่นหนูไม่เอาแล้วหนูไม่เล่น
เออ
ร้องถึงเที่ยงคืน
โอ้
ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
พอวางคานก็คุยกันแม่ผมกับอาผมก็คุยกันอีกเออมันยังไม่หายละเมอเลยมันยังอยู่ ตั้ม วันอังคาร ผ่านไปพอตกดึกห้าทุ่มเวลาเดิมอีก
อืม
ร้องไห้หนูไม่เล่นหนูไม่เอา
เหรอ งั้นแสดงว่าน้องคนเนี้ยที่ชื่อบีเนี่ย ก่อนช่วงหัวค่ำ ถึงแม้ว่าน้องจะเล่นอะไรก็ตามแต่ หรืออาจจะใช้คำว่าเผลอหลับไปปุ๊บเนี่ย ห้าทุ่มปั๊บ
ปกติทุกอย่าง
จะต้อง เขาเรียกว่าสะดุ้ง เขาเรียกว่า เอ่อ กระโดดขึ้นมาเลย เหมือนร้องแบบโวยวาย ไม่เอา ไม่เล่น อย่างงี้เหรอทุกคืน
ใช่ใช่
โอ้
ใช่
ครับ
อาผมต้องจับมันอุ้มขึ้นมาแล้วแบบไว้ที่บ่าแล้วก็ตบตูดมันนอนพอเที่ยงคืนปุ๊บหยุดร้องทันที
อุ๊ย
พอเช้าวันพุธแม่ผมก็ตังหงิดตังหงิดแล้วไง พวกผมก็เป็นหนังสือ พอ ผมกลับมาสี่โมงกว่าแม่ผมก็เรียกคุยคุยกับผมนะบอก อืมเขาเปิดตำราจีนนะตั้มคนจีนนะ เขาบอกว่า ไอ้บีมีคนตามมาว่ะ
อืม อืม
เขาจะความหมายผมป่ะ
ครับ
เออเดี๋ยวพรุ่งเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวพี่ชายผมกลับมาเนี่ย ว่ามาลางานละไปหาอาจารย์ท่านหนึ่งที่นับถือพรุ่งนี้
ครับ
ต้องทนอีกคืนหนึ่ง และคืนนั้นก็เหมือนเดิมห้าทุ่มเวลาเดิมเลย เจ้าบีร้องไห้แบบไม่เอาหนูไม่เล่นแบบร้องไห้น้ำตาแทบหมดอ่ะ
อืม
พอวันพฤหัสปุ๊บ ผมก็ไปเรียนหนังสือพี่ชายผมต้องรายงานไปหาอาจารย์ท่านนี้อาจารย์ท่านเนี่ยเป็นเหมือนร่างทรงอ่ะเป็นร่างทรงแหละ ปฏิบัติธรรมอ่ะ
ครับ
ก็ไปหาเสร็จปุ๊บพอตอนเย็นก็กลับมา พอดีผมเลิกเรียนละก็นั่งอยู่พี่ชายบอกอ่ะ เคลียร์แล้วนะอาจารย์ทำพิธีให้ละ
อืม
ส่งเขากลับไปละ
ครับ
แม่บอกอ่ะส่งยังไง ก็อย่างที่แม่พูดแหละ เขาตามมาจริงตามไปจากลานสเก็ต
ลานสเก็ต
ซึ่งเด็กมันเห็นไงเหมือนกับเด็กมันไม่รู้ว่าผีหรือคนถูกปะล่ะ
อืม
มีใครมาเล่นกับมันอ่ะ
อืม
ซึ่งอาจจะถูกชะตาเล่นกันไปเล่นกันมาติดไปเล่นกันไปเล่นมามันตามหลานผมมาไงไอ้น้องผมมาไง
ครับ
พอตามถึงปุ๊บเนี่ยที่อาจารย์คนที่เล่านะบอกตามคือตามจาก ตำแหน่งเนี้ยลานสเก็ตเนี้ย ถึงบ้านผมเนี่ยหลายโลเหมือนกันนะแต่มันก็เขาก็ตามมา
ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งอาจารย์บอกเลย รู้เลยว่า ตามมาจากตรง ตรงนี้เลย ลานสเก็ตเลย
ใช่แถวนั้นก็แถวนั้น
โอ้โฮ อ๋อ ก็ที่เดียวแหละ น่าจะมีจากตรงนั้นแหละ
เออ ตามเสร็จปุ๊บจะกลับเขากลับไม่เป็นตาม
อืม
คือกลับไม่เป็นปุ๊บเขาทำไงก็อยู่ในบ้านผมมาออกไม่ได้ไงตอนเข้ามันเข้าได้คือ เหมือนกับตอนที่เข้าบ้านเข้าบ้านเนี่ย ผีบ้านผีเรือนอย่างเงี้ยมาทีเรียกใช่ไหม กันใช่ป่ะแต่หลานผมบางทีเหมือนชวนเข้าบ้านเองไง
อ๋อแบบ
ไอ้น้องผมเนี่ย
เออ ๆๆ
เหมือนเรียกกันเล่นกันมาก็มาเล่นอย่างเงี้ย
มาเล่น มาเล่น อืม
ก็เลยพาเข้ามาไง แต่ตอนออกนะมันออกเขาออกไม่ได้ไง
ครับ
เขาก็ถึงเวลาก็เลยเล่นกับหลานไอ้น้องชายผมเนี่ย นี่อาจารย์เขาพูดให้ฟังเนาะ
อืม
เขาบอกอ่ะไม่เป็นไรเขากลับไม่ได้เดี๋ยวจะส่งเขากลับเองอาจารย์ท่านเนี้ยก็เลยไปทำพิธีจุดธูปแล้วเหมือนกับสวดของเขาอะบอกอ่ะ
ครับ
ส่งเขากลับไปที่เดิมแล้วนะคืนเนี้ย เจ้าบีนอนหลับปกติละ แล้วเจ้าบีก็หลับเป็นปกติจริงไม่ร้องตื่นมาร้องสักแอะเลยจนสว่าง
โอ๊ ย เออ ๆ ๆๆ
เรื่องก็มีประมาณนี้
ตอนแรกผมเข้าใจว่า น้องบีที่มี อ่า ความประพฤติแปลก ๆ นะครับ ช่วง ห้า ทุ่ม เอ๊ะ หรือว่าน้องจะเป็นโคลิกหรือเปล่า โคลิกเราเข้าใจกันอยู่เนาะ เป็นเหมือนแบบเด็กเห็นผีอะ
อืม
ประมาณนั้นน่ะ มีวิญญาณตามติดนะครับ ตอนแรกว่าเดาว่า เฮ้ย มันน่าจะเป็นโคลิกหรือเปล่า อ๋อ แต่เปล่า นั่นเท่ากับว่าน้องบีเนี่ย เอ่อ ด้วยความเคารพ สเก็ต สเก็ตนี่ สเก็ตล้อหรือสเก็ตน้ำแข็งอะครับ ลานสเก็ต
ผมก็จำไม่ได้อ่ะน่าจะเป็นเรื่องสเก็ตล้อมั้งสเก็ตล้อแหละสเก็ตน้ำแข็งไม่มีอ่ะ
น่าจะเป็น น่าจะสเก็ตล้อแหละ อ๋อ แล้วน้องก็คือไป ไป ไปเล่นนะครับ แล้วก็เหมือนกับแบบ
ไม่ได้เล่นไปยืนดูไงก็สามขวบไม่ได้อยู่แล้วเออ
อ๋อ ไปยืนดู ไปยืนดู
ไปดูเนี่ยบอก พ่อผมพาเข้าไปไปกับเจ้าของไงก็อยู่ข้างบนน่ะมองลงมาเงี้ย
อืม ครับ ครับ โอ้โฮ นี่ขนาดอยู่ จอยู่ข้างบนนะ
เออ
มองลงมายังขนาดนี้ แสดงว่าเหมือนสิ่งที่น้องเจอ เรียกได้ว่าสัมภเวสี หรือว่าวิญญาณเนี่ย ที่ ที่คงอยู่ตรง ตรงลานสเกต อะไรอย่างเงี้ย คงจะแบบเห็นเด็กแล้วเอ็นดู อะไรอย่างงี้ แล้วก็ เออ มามาเล่นที
เล่นใช่เขาน่ารักไง
ใช่
เขาน่ารักไงเออมันน่ารักมันเขาติดมันสวยของมันหน้ามันขาวจั๊วะเลยไง
ครับ โอ้โฮ
เออก็ตามมาเล่นก็ตามมา
ตามมาจริง
ถึงบ้านเลย
ๆแล้วพอตามมาเสร็จปุ๊บ อย่างที่คุณพีบอกอะนะว่า อาจารย์บอกว่าเขา วิญญาณดวงเนี้ยไม่สามารถออกจากบ้านหลังนี้ได้ จะด้วย จะ
กลับไม่เป็นด้วย
เจ้าที่เจ้าทางไม่ให้ไป
กลับไม่เป็นด้วย
หรืออะไรก็ไม่รู้แหละ เออ แล้วก็จะมาชวนน้องบีเล่น อะ ไหน ๆ ไปไม่ได้แล้ว ห้าทุ่ม ก็เลยแล้วกัน ปรากฏตัว อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าสิ่งที่
อืม
ณ ตอนนั้นน่ะ น้องบีอะ เจ้าเด็กตัวเล็ก สาม ขวบน่ะ ห้าทุ่ม เขาเห็นอะไร เขาเห็นว่าวิญญาณตัวเนี้ยชวนเล่นอะไร อาจจะไปชวนเล่นแบบแผลง ๆ อะไรงี้หรือเปล่า น่ากลัวเหมือนกันนะพี่
ไม่รู้อาจจะมันอาจจะแย่เล่นเลยอาจจะแย่เล่นอย่างเงี้ยแต่คือเด็กมันนอนไปแล้วไง
โอ
มันไม่อยากไม่เลยเวลาเล่นของไป้แล้วอ่ะมันก็ร้องไห้ไง
ถูก สาม ขวบควรจะหลับตั้งแต่ช่วงเย็น ๆ ค่ำ ๆ แล้วล่ะพี่เนาะ
ใช่ถูก
เออ อาจจะมามีสะดุ้งตื่นมาตี หนึ่ง ตี สอง เที่ยงคืน แล้วก็ว่าไปตามสถานการณ์ที่เคยได้ยิน
ใช่
ก็คือหิวนม ดื่มนม อะไรอย่างเงี้ย ดื่มตบก้นไปก็หลับแล้วเออ
ใช่
แล้ว
ซึ่งจริงๆแล้วอ่าอาตั้มพูดก่อนฮะ
อืม จะถามว่าหลังจากนั้นเนี่ย ไอ้เนี่ยมัน สี่สิบ ปีแล้ว ไอ้ลานสเกตในที่เนี้ยก็น่าจะ
ปิดไปแล้วปิดไปแล้วเรียบร้อยไม่กี่ปีเองเขาเช่าที่ไง
จะปิดไปแล้วล่ะ คือ ค เออ เคยได้ยินเคยได้ยินประหว่งประวัติอะไรมาก่อนไหมพี่ว่าก่อนหน้านี้มัน
เป็นที่เช่าไง
มันมีอะไร อะไรเกิดขึ้นที่นี่ไหม เคยได้ถามไหม?
แถว แถวไม่ไม่พูดตำแหน่งไม่รู้จริงๆแต่แถวนั้นสมัยก่อนเนี่ยที่นั้นอ่ะมันมีโรงงานแล้วก็ท้องร่องอ่ะสมัยก่อนเมื่อสี่สิบปีที่แล้วเนี่ย
อืม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เออ
ที่นั้นเนี่ยยังเป็นสวนอยู่เลยอ่ะ
ในกรุงเทพนะใช่ๆ
ยังเป็นท้องร่องอยู่เลย
โอ้ ก็ยังไม่ ไม่ได้พัด เขาเรียกว่ายังไม่ได้แบบเป็นชุมชนเมืองใหญ่เหมือนตอนนี้ สี่สิบ ปีย้อนกลับไปผมยัง สามสี่ ขวบอยู่เลยอะ เด็กน้อยอยู่เลยอะ
เออตอนนั้นผมประมาณสิบขวบสิบเอ็ด สิบเอ็ดสิบสองขวบมั้งถ้าจำผิด
อืม อืม งั้นก็เท่ากับว่าน้องบีเนี่ย
อืม
ณ ตอนเนี้ยปัจจุบันอายุเขาก็น่าจะสักเท่า เท่าผมแหละ สี่สิบ กลาง ๆ เนี่ยแหละครับ
ไม่ไม่ถึงนะก็มีประมาณ สามเออสามสิบกว่าสามสิบกว่า
หือ
สามสิบกว่ามั้ง
เหรอ ก็ถือว่าโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ
เออ อืมทำงานราชการละ
แล้ว <clears throat> แล้วน้องบีพอผ่านตรงช่วงนั้นมา อย่างที่พี่ พี่พีบอกก็คือน้องก็ไม่เจออะไรอีกเลย ไม่สะดุ้งตื่นอีกเลย
อืมไม่มีเลยทุกนี้มันจำไม่ได้แต่ว่ามันเจออะไรตอนเด็ก
โอ้ อืม อาจารย์ถือว่าอาจารย์เก่งคนหนึ่งเลยแหละ
ๆอืม ซึ่ง
อืม
มันถามว่า ถ้าวันนั้นแม่ผมไม่ฉุกคิดเปิดตำราดูนะก็จะต้องสงสัยไงแต่แม่ผมเนี่ย
อืม
คือเห็นผิดสังเกตไง
ครับ
ก็เลยหยิบตำราตำราเล่มเนี้ยมาเปิดดู
เออ
ซึ่งตำราเล่มเนี้ยตั้มอาจจะเคยเห็นก็ได้
ตำราอะไรอะ?
เคยไปเห็นหมอดูคนจีนไหมแถวเยาวราชอ่ะ
เอ่อ เคย
หนังสือจะมีหนังสือเล่มหนาๆอยู่บนโต๊ะ
ที่ผมเคยไปแถว เอ่อ ตรง ตรงเนี้ย ทำบุญโลงศพ ก็ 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 ก็จะมีลักษณะคล้าย ๆ เงี้ย เออ อย่างที่พี่บอก หนังสือเล่มเบ้อเร่อเลย วางอยู่ที่โต๊ะ
เออนั่นแหละเป็นหนังสือเกี่ยวกับดูฤกษ์ดูยาม ปีนั้นๆแต่ละปีต้องปีละเล่ม
อ๋อ ครับ
เออแล้วแม่ผมเนี่ย เขาดูพอเป็นไง
อืม
เออเขาเลยดูเสร็จปุ๊บอ่ะเขาบอก ใช่ซึ่งหนังสือเล่มเนี้ยก็มีประสบการณ์กับผมเหมือนกันนะ
ครับ
ต่อต่อได้ไหมพอมีเวลาไหมประมาณไม่เกินสิบนาที
ได้สิๆ ๆได้สิ
เนาะ เรื่องเนี้ยย้อนไปประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว
ครับ
วันตรงวันศุกร์พอดีเลยแล้วปรากฏว่าผมนะนัดลูกค้ารายหนึ่งไว้ ย่านย่านหนึ่งแล้วกันย่านธุรกิจในประเทศไทย
อืม
เฮียคนเนี้ยเขาขายของอ่ะเป็นเจ้าของร้านเนาะกว่าจะปิดร้านเสร็จเขาบอก พี่เดี๋ยวไปหาที่ผมที่บ้านหลังนู้นดีกว่าหลังในดีกว่า
อืม
คุยสะดวกหน่อยตรงนี้มันเขาไม่อยากให้คนอื่นรู้ไงบางทีมีลูกยากอยู่ด้วยไง
ครับ
ก็ไปคุยผมเข้าไปหาเขาประมาณสองทุ่มครึ่ง บอกเฮียเดี๋ยวประมาณสี่สี่ทุ่มกว่าผมต้องไปธุระนะแถวสีลม
อืม
ผมนัดเพื่อนที่เป็นเจ้าของร้านอาหารเหมือนกัน ก็คุยเสร็จ ผมก็ออกมา แทนที่ออกจากบ้านเขาเนี่ยผมจะเลี้ยวซ้ายเพื่อออกถนนใหญ่เพื่อขึ้นรถ ดันเลี้ยวขวา
อ้าว
มันถึงเหมือนกันคือเดินเลี้ยวขวาไปอ้อมอีกอะคือแทนที่จะเดินตรงๆออกไปขึ้นรถก็จบแต่ดันเลี้ยวขวาเพื่อออกซอยเล็กๆไงไม่อยากผ่าน
ครับ
คืออยากเดินซอยเล็กๆอ่ะ
อืม
เพราะซอยใหญ่มันถนนใหญ่มันพอดีมันพลุกพล่านใช่ไหม ผมก็เลี้ยวขวาเสร็จปุ๊บด้วยความชำนาญทางเพราะว่าเป็นแถวนั้นก็ไม่ไกลจากบ้านผมเท่าไหร่บ้านเก่าผมเท่าไหร่ไง
ครับ
เลี้ยวขวาเสร็จปุ๊บ เลี้ยวเข้าซอยแล้วก็ตอกเล็กๆอ่ะ ช่วงที่ผมเลี้ยวตอกเล็กๆอ่ะตาม
ตอบ
ผมมีมันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างมาปะทะตัวผมอย่างแรงเลย
อุ๊ย
วุบทีนึงอ่ะ ผมก็คิดว่าอืมอาจจะเป็นลมสันไทยช่องลมนะแล้วมันปะทะเข้ามา
อา
ที่ในหลักวิทยาศาสตร์ไง
ใช่
เราก็โอเคไม่เป็นไรเราก็เดิน แต่ช่วงที่เราขึ้นรถไปหาเพื่อนเราเนี่ย เรารู้สึกว่าทำไมมันเหมือนไม่ค่อยสบายว่ะ
ครับ
อากาศเย็นมั้ง รถแอร์นะ พอถึง ร้านลูกค้าเนี่ยก็คุยร้านเพื่อนเนี่ยก็คุยไปเรื่อยๆคุยประมาณครึ่งชั่วโมงผมบอกว่า เฮ้ยกูไม่ค่อยสบายว่ะ แค่นี้กันขอกลับบ้านละเดี๋ยวไปคุยวันจันทร์แล้วกันเดี๋ยวโทรหา
อืม
ใช่ไหมตั้มเดินออกมาจากบ้านร้านเพื่อนอ่ะเพื่อเดินมาจะขึ้นแท็กซี่อ่ะ ขาผมเดินไม่ไหวตั้ม
หมดแรง
ผมเหมือนเป็นคนเป็นไข้อ่ะแล้วขาผมแบบเป็นปวดจนแบบว่าเหมือนคนเป็นไข้ลงขา
ครับ
ผมปวดข้อเท้าผมสองข้างมากอ่ะ ผมต้องนั่งตรงป้ายรถเมล์อ่ะไม่ใช่ป้ายรถเมล์ด้วยตรงบันได บันไดของร้านค้า
อืม
นั่งประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะ เพื่อให้สภาพร่างกายผมปรับตัว
อืม
แล้วก็เสร็จสักครู่ตั้งหลักขึ้นมาแบบฝืนใจอ่ะค่อยๆเดินออกมาเรียกแท็กซี่เข้าบ้านอ่ะ
ครับ
พอถึงบ้านเสร็จก็รีบกินอาบน้ำอาบน้ำกินยานอนเลย พอวันเสาร์มา ผมอาการแย่คือแบบวัดไข้ไม่มีไข้ตั้ม
อื
ไข้รวมๆประมาณสามสิบเจ็ด
ม
สามสิบหก สามสิบเจ็ดไม่ถึงสามสิบเจ็ดเต็มด้วย
อืม
แต่ผมเหมือนไม่สบาย ผมรู้แบบมึนหัวแบบขาปวดนู่นนี่ กินยา ไม่ดีขึ้น
ครับ
พอเย็นนั้นนะผมบอกแม่บอกแม่ ช่วยดูตำราให้หน่อยดิ
อืม
ว่ามีอะไรหรือเปล่า
อืม
เขาเล่าให้เขาฟังบอกเมื่อคืนเหมือนแปลกๆตอนกลับไปหาเพื่อนอ่ะ แม่บอกอืมพรุ่งนี้ก่อนพรุ่งนี้เช้าแล้วกันเดี๋ยวดูจะดูตอนเช้าให้
ครับ
แม่บอกไม่อยากดูกลางคืนเดี๋ยวเดี๋ยวดูดู ดูพลาดอ่ะเดี๋ยวเขาบอกมันดูดูผิดพลาดไปเงี้ยมันไม่โอเค ผมก็ต้องต้องนอนทนทรมานอย่างนั้นคืนหนึ่ง พอเช้าวันอาทิตย์ผมตื่นมามันเก้าโมงกว่าสิบโมง ก็ตื่นมาล้างหน้ากินข้าวแม่บอกอืม เจออ่ะก็พูดไงเจออ่ะ
หือ
เดี๋ยววันนี้ทำพิธีให้
หือ เจอ
เออเจอดีก็เจอดีอ่ะเดี๋ยวเย็นนี้ทำพิธีให้
อืม อืม ๆ ครับ
ขึ้นไปนอนพักกันไปเดี๋ยวประมาณสามโมงกว่า ให้พี่ชายผมทำพิธีให้ ทำพิธีจะต้องเป็นคนที่เกิดปีมังกรหรือปีเสือทำเป็นดีจะดีจะดีเลยจะดี
อืม
ถ้าเป็นไปได้ให้คนเพราะปีนี้สองปีนี้ดูมันแรงไง แต่ถ้าไม่มีก็คนอื่นทำได้แต่เนี่ยถ้าเป็นไปได้ให้ปีมังกรกับปีเสือซึ่งพี่ชายพี่ชายผมเนี่ยปีเสือไง
ครับ
ผมก็ขึ้นไปนอนจนถึงประมาณสามโมงกว่า ก็ลงมา แม่บอกสักครู่นะเดี๋ยวสี่โมงทำพิธี
อืม
พอสี่โมงปุ๊บเนี่ย แม่ผมก็อ่ะลงมาข้างข้างล่างนะให้ผมไปอยู่ชั้นล่างอ่ะ เตรียมแบบสำรับข้าวให้ผมเนี่ย เป็นกระเป็นกระทงนะ มีข้าวหน่อยหนึ่งกับข้าวหน่อยหนึ่งแล้วก็มีขนมหน่อยหนึ่ง อยู่ในกระทงนั้นนะ
อ๋อ
แล้วมีธูปดอกหนึ่งจุดอยู่
อุ๊ย
แล้วก็ถือกระดาษเงินกระดาษทองคนจีนเนี่ย พับเป็นสี่เหลี่ยมไว้
ครับ
ให้ผมถือไว้นะแล้วก็หันออกหันหน้าออกหน้าบ้าน แล้วก็พี่ชายผมนะหยิบกระดาษเงินกระดาษทองจากผมเนี่ยมาลูบหลังเป็นคนแก้ปีชงตั้งไปแก้ใช่ไหม
เคย
เออทำแบบนั้นอะ
เอากระดาษเงินกระดาษทองมาลูบที่หลัง
สามครั้ง ใช่ทำแบบนั้นเลยสามครั้ง
อืม
เสร็จแล้วผมก็เอากระทงนั้นนะยื่นให้พี่ชายผม แล้วพี่ผมก็เดินเนี่ยเอากระทงเนี่ยพร้อมกระดาษกระดาษทองเนี่ย
อืม
ไปวางที่ปากซอย
อืม
ตามไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
อืม
สี่โมงทำพอห้าโมงเนี่ยผมกระชุ่มกระชวย
หาย
ไม่มีคนอาการเป็นปกติเลย
โอ้ โอ้ แปลก
แม่ผมพูดเลยอ่ะเดี๋ยวมันก็หายจะไปศูนย์เศรษฐกิจไม่ใช่เหรอไปดูหนังสือเนี่ย
ครับ
ไปได้เลยเดี๋ยวอ่ะ
อืม
แม่ผมพูดอย่างเงี้ยผมอ่ะก็จริงๆตั้มห้าโมงครึ่งผมอาบน้ำไปศูนย์เศรษฐกิจซื้อหนังสืออ่ะ
เดินป๋อเลย
โดนปอเลย
อืม
แม่ผมว่าหลังจากนั้นก็อธิบายว่าบางทีอ่ะเหมือนกับเราเดินไปชงกับเขาอ่ะเขาตามมาขอกินพูดว่าแม่ผมว่าอธิบายตอนต้นว่าหลังว่าเขาตามมาขอกินเขาไม่ตามมาทำร้ายหรอกก็ทำให้เขาไป
ครับ อืม จะบอกว่าคุณแม่ที่ ที่บอกว่า เออ เจอ กำลังขยายความให้ฟังว่า ไปเจอวิญญาณ เขาเจอพี่พีมา แล้วก็เหมือนกับแบบ เออ ขอไปด้วย อยากตามไปกิน อย่างงี้เหรอครับ?
อืมมันขอส่วนบุญอ่ะ
เออ ๆ โอ้โฮ อย่างงี้เราใช้คำว่าลมเพลมพัดได้ไหมอะ ก็ไม่ได้สิ ลม
ก็ทำนองนั้นก็ได้
คล้าย ๆดีกว่า
ก็ทำนองนั้นคล้ายๆคล้ายๆ
เพราะว่าลมเพลมพัด ก็คือการปล่อยของ ใช่ไหม แล้วก็ใครดวงตกแจ็กพอตไปพูด หรืออะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ก็จะรับของที่โดนปล่อยมา แต่อันนี้ไม่ใช่นี่ เป็นวิญญาณ เรียกว่าตามมาแบบขอส่วนบุญ
จะหิวเนี่ยขอส่วนบุญใช่
อ๋อ
ซึ่งแล้วประเพณีบ้านผมคนจีนเนี่ยแต่ตอนที่แม่อยู่เนาะเขาจะบอกเลยช่วงเดือนเจ็ดคนจีนเนี่ย
อืม
แล้วผมเนี่ยชอบกลับบ้านดึกๆด้วยไงไปหาลูกคงลูกค้ามาแม่บอก
ครับ
พกพระติดตัวตลอดเวลานะ
ครับ
เป็นไปได้กลับเร็วหน่อยนะ
อืม
เพราะเขาเชื่อว่าเดือนนั้นทั้งเดือนอ่ะเป็นเดือนประตูนรกเปิด
เออ ๆ ๆ เหมือนเคยได้ยิน ใช่ ๆ
เออ
ถูกเลย
เออช่วงเดือนนั้นนะประตูนรกเปิด
ประตูนรกเปิด ถูก
ดังนั้นเป็นได้ให้ผมคนไม่ใส่พระไงช่วงหนึ่งอ่ะ
อืม
ช่วงนั้นก็ต้องใส่พระอ่ะ
อืม ๆ ๆ
แล้วตอนนี้ก็อาจจะกลับบ้านเร็วหน่อยเนี่ย
ครับ
นี่คือความเชื่อของบ้านผม
อ๋อ ต้องบอกว่ามันเป็น
เรื่องปีประมาณนี้
ความเชื่อที่มาจากทางด้านของศาสตร์ทาง ทางคนจีนด้วย ซึ่งผมก็เคยได้ยินได้ฟัง แล้วก็เหมือนมีใครหลายคนที่เราเคยเล่นใน Facebook ในอะไรก็ตามแต่ใน Social เนี่ย เขาเตือนนะบอกว่าคนที่เกิดในปีนี้ ปีนี้ ในช่วงเวลานี้ ห้ามออกจากบ้านวันนี้ ช่วงเวลากี่โมงถึงกี่โมง เออ เราเคยได้ยิน เราเคยเห็น จากข้อความเหล่านี้จริง ๆ นั่นเท่ากับว่า ถ้าช่วงนี้ถ้าเกิดใครมีลักษณะคล้าย ๆ กับพี่พีเนี่ย เดินออกไปเนี่ย โบ๊ะบ๊ะขึ้นมาเนี่ย เจอเขาตามกลับถึงบ้านเลย
ตั้มเฮ้ยเอ้ยอันนี้ขอค้านนะขออนุญาตนิดนึงนะผู้ฟังบ้านพี่ไม่เคยสอบนั้นนะ
เออ เหรอ?
ไม่มีบอกอุ้ยเกือบปีนั้นปีนี้เมื่อประมาณสี่สิบห้าสิบปีที่แล้วเนี่ย
เออ
สี่สิบปีที่แล้วเนี่ย
เออ
แม่ผมไม่เคยบอกเรื่องปีชงเลยนะ
ๆ ครับ
อาจจะมีปีชงแค่ปีสองปีเองนะแต่เขาไม่บอกเอ้ยปีนั้นออกปีนี้ออกเขาจะบอกทุกคนในบ้านเลยว่าถ้าช่วงสารทจีเนี่ยกลับบ้านเร็วนะ
เออ
อย่าทักอะไรซีซัวนะเห็นอะไรเงี้ยอย่าไปพูดซีซัวข้างนอกเงี้ย
เออครับ
เป็นแม่กลับบ้านเร็วแล้วก็พยายามพกเครื่องรางไว้ในตัวนะ
ครับ
เออ
โอ๊ย
ก็จะบอกอย่างนี้นะคือจะไม่พูดว่าอุ้ยปีนั้นเขาจะไม่ค่อยแบบอะไรอย่างเงี้ยเยอะไง
อืม แต่ผมเคยเห็นนะ แต่ว่า
ให้เชื่อ
แต่พอพี่พีพูดมาอย่างเงี้ย ผมกลัวตัวเองว่ะพี่ เอาตรง ๆ นะ พอพูดมาถึงตรงเนี้ย
เรื่อง เรื่อง
จิตสำนึกแม่งบอกเลยอะ ขออนุญาต คือเวลาไปที่ไหนผมชอบเป็นคนพูดแบบ พูดจาแบบ จะ จะใช้คำว่าไงอะ เป็นคนอารมณ์ดีอะ แล้วก็พูดแบบบางทีก็พูดพล่อย ๆ อย่าง อ่า ทริปที่ผ่านมาที่ผมไปจังหวัดสุพรรณเนี่ย ผมไปที่ เอ่อ วัด เอ่อ อะไรนะ วัดไผ่โรงวัว เขาก็จะมีแดนสวรรค์
อืมวัดพนมวัวโอ้
เออ มีแดนสวรรค์
โอ้
แดนนรก
ไม่
ผมก็จะเดินไปในแดนนรก
เออ
แล้วก็ไลฟ์สด แล้วผมก็ชอบแบบ เออ เปรตตัวนี้ตลกดีว่ะ เฮ้ย หน้าคนนี้มันเหมือนไอ้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ไอ้ไม่ควรนะไม่ควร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 
เนี่ยผมไปพูดอย่างเงี้ย ผมก็เลยกลัวแบบเอาละกูยังไงเนี่ย ด้วยความที่ปากก็ทะเล้น ต้อง ต้อง ต้องปรับนิสัยตัวเองก่อนแหละอันดับแรก เออ แล้วช
แล้วรู้ไหมพี่อ่ะตามคุณนะเดี๋ยวพี่จะชวนนิดนึงอ่ะพูดก่อน
อืม สุดท้ายวันนั้นน่ะทริปที่กลับจากสุพรรณน่ะ ผมยังมีความโชคดีเหลืออยู่ เพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่ ผมขี่มอเตอร์ไซค์ไป พอกลับไปถึงกรุงเทพอะ ล้อหลังผมอะ ตะปูมันแทงเข้าไปในองศา สี่สิบห้า องศา แล้วแทงลึกมาก โอ้ แต่โชคดีที่มันไม่เข้าถึงยางใน มันสามารถที่จะดึงออกได้ แต่มันปักในลักษณะที่แบบใครเห็นก็ว่า โอ้ย มึงรอดมาได้ยังไงวะ ตะปูตัวใหญ่มากอะ เออ ยังถือว่ายังมีความโชคดี แต่ก็ ก็ ก็โชคดีในความโชคร้ายอะไรประมาณนั้นน่ะอืม
ถึงบอกว่าต้องเวลาไปไหนต้องเคารพสถานที่ทุกที่อ่ะ
จริง อะไรเงี้ย ไอ้ตั้มนี่
ไม่พูดแบบอะไรเงี้ย
อืม
แล้วรู้ไหมพี่อ่ะ
ตบปาก อืม
มีอาจารย์ท่านหนึ่งอ่ะเมื่อหลายปีที่แล้วเนาะ
อา
พี่เป็นคนที่ชอบแผ่แผ่เมตตา
อืมครับ
ผ่านผ่านผ่านศึกษาแล้วกัน
อืม
พี่จะแผ่เมตตา
ครับ ๆ
จนท่านอาจารย์ท่านเนี่ยเขาบอกว่าพี่คุณพี่อย่าแผ่บ่อยนะ
เออ
บอกอ่ะผมผ่านที่ของเขาบอกอืมถ้าผ่านที่ตรงนั้นน่ะเดินเดินผ่านเนาะ
อา
ก็ให้ทำความเคารพกับเหมือนกับให้ความเคารพเขาก็พอแล้วสำรวมด้วยจิตใจ
ครับ
ก็พอแล้วอย่าแผ่
เออ เออ ๆ ๆ ๆ
บอกทำไมอาจารย์ก็บอกคุณพีเหมือนคุณพีอ่ะมีข้าวประมาณห้าห่อแต่ตรงนั้นอ่ะมีเขามีประมาณร่วมร้อยอ่ะข้าวห้าห่อจะพอสำหรับคนเป็นร้อย
ไม่พอ
คนเป็นร้อยไหมล่ะ
อืม
เออแล้วจะกินได้กินได้กี่คนนะแล้วคนที่ไม่ได้กินเนี่ยเขาจะโกรธไหมอ่ะ
ถูก ครับ อื มโกรธสิ
จะเป็นการสร้างเวรให้ตัวเองหรือเปล่าอ่ะ
เออ ๆ ๆ ใช่ว่ะพี่
เออผมเลยตัดสินใจมาผมจะไม่แผ่ซีซัวเลยไง
อืม ถูกนะ ถ้าใช้ความคิดแบบนี้ เออ แล้วคน วิญญาณอื่น ๆ ไม่ได้กิน โกรธอะ เป็นผมผมก็ "อ้าว ทำไมไม่ได้กินอะ แล้ว แล้ว ไม่ได้กินอะ" โมโหอะ
จริงป่ะเออผมใช่ ก็คุณบารมีคุณทำบุญเนี่ยก็เยอะก็จริงอ่ะแต่สมมติคุณสามารถแบ่งได้ประมาณแค่ห้าถึงสิบห่ออย่างเงี้ยแล้วเขาเป็นร้อยอ่ะ
เออ ครับ ๆ โอ้
เออนี่เป็นเคล็ดเล็ก
น่าคิดนะ โอเค ขอบพระคุณมากครับคุณพี ไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับ
ๆนะครับ รักษาสุขภาพนะครับ
ได้ครับสวัสดีครับ
โชคดีครับสวัสดีครับ